ละครเสภา คือละครที่แสดงในลักษณะการขับเสภาประกอบ เพื่อทราบเรื่องราว นิทาน หรือเนื้อหาจากตำนานวรรณคดีเรื่องนั้นๆ ประวัติความเป็นมาของละครเสภา เนื่องจากคนไทยยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธศาสนา การเล่านิทานในเชิงบุคลาธิษฐาน มักถือเป็นข้อปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณ การเล่านิทานมากๆครั้ง ก็เกิดความสนุกที่นึกใช้โวหารผูกคำประพันธ์ให้คล้องจองและใช้กับ ขยับจังหวะ การเล่าละครเสภา นิยมเล่ากันมาแล้วในสมัยปลายอยุธยา ส่วนการขับเสภานั้นจะมีก่อนเมื่อไรนั้นไม่มีหลักฐานที่แน่นอน นอกจากเราทราบกันว่าสมัยพระนารายณ์มหาราชนั้นเป็นสมัยที่ร้อยกรองไพเราะมากที่สุด และการขับเสภาก็เป็นการแสดงด้านวาทศิลป์ ส่งเสริมบทร้อยกรอง ให้มีลักษณะสุนทรีย์ในด้านวรรณคดีอีกประการหนึ่งด้วย วิวัฒนาการของบทขับเสภา บทขับเสภาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้น ได้รับความสนใจและปรับปรุงใหม่ ซึ่งเดิมมีลักษณะเป็นร้อยกรองชนิดต่างๆ ตามสมัยนิยมดังนี้ สมัยรัชกาลที่สาม ไม่ทรงโปรดเสภา แต่ก็มิได้ทรงขัดขวาง จึงทำให้ในยุคสมัยนี้ มีคณะละครและวงเสภาของเจ้านายเล่นกันทั่วไปหลายแห่ง สมัยรัชกาลที่สี่ มีเสภาแต่งใหม่สองเรื่องคือ หนึ่ง เสภาเรื่องพระราชพงศาวดาร สอง เสภาเรื่อง เซี่ยงเมี่ยงหรือศรีธนญชัย สมัยรัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าขอแรงให้กวีช่วยกันแต่งเสภาเรื่องนิทราชาคิด เพื่อใช้ขับในเวลาทรงเครื่องใหญ่ มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงคือ พวกขับเสภาสำนวนแบบนอกนั้น มาให้ความสนใจ ในเสภาสำนวนหลวง สมัยรัชกาลที่หก สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ กับพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นกวีพจน์ปรีชา ช่วยกันชำระเสภาขุนช้างขุนแผน แก้ไขกลอนให้เชื่อมติดต่อกัน และพิมพ์เป็นฉบับหอสมุดแห่งชาติ เป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นแบบแผนของการแสดงขับเสภา ซึ่งต่อมามีวิวัฒนาการกลายเป็นละครเสภา